กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกสุริวัฒน์อัครพรเดชาพงศ์ ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 21 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว และรับทราบว่าจะมีการลักลอบนำสัตว์ข้ามแดน จึงสั่งให้ร้อยโทอาคมคำจุลา ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจทหารพราน 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้บูรณาการร่วมกับด่านศุลกากรท่าลี่ทำการเฝ้าตรวจบริเวณที่ริมแม่น้ำเหือง บ้านอาฮี หมู่ที่ 1 ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ตรวจพบกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน 3-4 คนกำลังจูงกระบือ เพื่อนำข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาว จึงแสดงตัวเพื่อจับกุมแต่กลุ่มชายดังกล่าว เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตกใจอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่ ทิ้งกระบือและหลบหนีไป ข้ามแม่น้ำเหืองไปยังฝั่งสปป.ลาว เจ้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบพบกระบือจำนวน 3 ตัวมูลค่าประมาณ 130,000 บาท จึงได้ส่งของกลางดังกล่าวให้กับศุลกากรท่าลี่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป